ออกกำลังกายเต็มที่พักผ่อนครบ แต่ร่างกายยังไม่ recharge คุณอาจยังไม่รู้ว่าการฟื้นตัวคือพลังลับที่คนรักสุขภาพไม่ควรมองข้าม ยิ่งออกกำลังกายหนักร่างกายยิ่งต้องการฟื้นอย่างตรงจุด และนี่คือทางเลือกใหม่สำหรับร่างกายที่ไม่ยอมแพ้ที่ MN Medical Clinic เราไม่รอให้คุณป่วยก่อนถึงจะดูแล เพราะสูตร Recovery Drip นี้เกิดจากแนวคิดที่เชื่อว่าพลังที่ดีที่สุดคือพลังที่ฟื้นได้ทันเวลารวมตัวช่วยสำคัญที่ร่างกายต้องการหลังใช้พลังงานหนักเพื่อการฟื้นตัวแบบมีประสิทธิภาพ รีเซ็ตความสมดุลให้กลับมาเร็วขึ้น ด้วยพลังที่เข้าใจร่างกายอย่างแท้จริง
การออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะทุกคนรู้ว่าเราควรจะออกกำลังกาย แต่ว่าบางกีฬาที่เราเราชอบอาจจะทำร้ายร่างกายเรานิดนึงค่ะอย่างเช่นการวิ่งเทรลระยะ ultra ก็คือระยะที่มันเกิน ห้าสิบ กิโลเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นการหาวิธีฟื้นฟูตัวเองให้ดี หรือว่าให้ง่ายขึ้นแล้วมันจะช่วยให้เรารู้สึกเหมือน active มากขึ้นนะคะ ก็เลยได้มาทำความรู้จักกับตัว Recovery Drip อะค่ะที่เราสามารถ drip เป็น ไอ วี ก่อนและหลังการออกกำลังกายอะค่ะ ตอนแรกจ้าคิดว่ามันสำคัญแค่ตอนหลังเนี่ยแหละ เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเรามา drip แล้วเราก็จะรู้สึกสดชื่น แต่จริงๆแล้วมันสามารถ ฟื้นฟูได้ก่อน หรือว่าให้สารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายก่อนที่เราจะไปวิ่ง แล้วระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึก มีพลังแข็งแรง boost energy ได้มาก อันนี้เห็นได้ชัดเลย
รู้สึกได้ทันทีค่ะว่าสดชื่นนะคะ เสมือนหนึ่งร่างกายได้ refresh นะคะ ปรับระบบตัวเองขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
Recharge Your Limit ท้าทุกขีดจำกัดด้วยพลังที่ฟื้นได้